ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน
ไม่ทันเลยอยู่ที่ตูดนี่
ไหน
นี่อยู่ที่ตูดแล้วนี่
วาย โยสวัสดีครับผมอยู่กับผมมาร์คจากช่อง The Makuzan นะครับผมวันนี้อยู่กับ Game Minecraft นะครับผม ที่มีชื่อ mod pack ว่าชื่ออะไรเอ่ย ชื่อ mod pack
เวเทอร์ เอ็ม ซี
ได้ก็คือ Weather เอ็ม ซี นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมแล้วก็เนื่องจากเมื่อกี้นี่ผู้ผมก็ได้ทำการอัดไปแล้วแต่ก็ติดปัญหาเรื่องไฟล์แล้วก็เรื่องเสียงที่มันไม่เข้าใช่ครับผมก็เลยต้องอัดใหม่ซึ่งมีอะไรอัปเดตเยอะเลยแหละใช่ครับผมก็อย่างเช่นบ้านแล้วก็นี่เลยอย่างที่เห็นเลยข้างหลังอ่ะซึ่งใน อี พี แรกเนาะก็ สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ได้พาไปทัวร์บ้านเลยซึ่งเราไปดูบ้านกันก่อนดีกว่า อ่ะโอเค ก็ ในส่วนของบ้านนะครับผมก็จะนี่แหละตรงนี้ก็จะเป็นที่ เขาเรียกอะไรอะ โซนทำงานเนาะอ่าพวกโต๊ะเก็บของเก็บของแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่หลอม
Okay.
ต่างๆใช่แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่นอนแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวอ่ะส่วนโซนนี้โซนอะไรครับพี่ควีน
อันนี้จะเป็นโซนครัว
อ่าโซนครัว
เพราะว่า mod pack นี้จะมีเรื่องของการทำอาหารขึ้นมาด้วย
ใช่ อ่ะโซนนี้โซนอะไรครับโซนนี้โซนอะไร
อันนี้อันนี้เป็นแปลงผัก
อืม
ที่ตอนนี้โตหมดแล้วเก็บได้หมดเลยนี่
แล้วก็อีกตรงนึง
ไปเก็บนมมาแล้ว
ใช่อีกโซนหนึ่งที่ระหว่างที่อัดก็คือทำมาแล้วเรียบร้อยก็คือ ตรงนี้เลยมันก็คือ ที่เลี้ยงสัตว์นะครับผมก็ มีประมาณสาม คอกใหญ่ๆแล้วก็พวกผมก็ได้ทำการ เรียกว่ายังไงอะ อัปเดตหมู่บ้านทางเดินหมู่บ้านให้มันสะดวกขึ้นแต่ว่ามันก็จะแคบๆนิดนึงใช่แล้วก็ในระหว่างที่ ทำ ก็พวกผมก็ได้สำรวจแมปไปด้วยนะอ่าสำรวจแมปไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะมันก็ไม่ได้เชิงว่าครึ่งหนึ่งหรอกมันก็ไปไม่ไกลมากเลยแหละพวกผมก็ออกทะเลกันเพื่อไปตามหา มะเขือเทศนั่นเองใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ พ่อครัวก็คือใน mod pack เนี้ยมันจะเพิ่มเรื่อง อาชีพเข้ามาด้วยใช่เพิ่มเรื่องอาชีพของ Villager เข้ามาด้วยซึ่งอาชีพมันก็มีอยู่แล้วตามใน Minecraft Vanilla ปกติ อ่าแต่ว่ามันจะเพิ่มในส่วนของเชฟเข้ามาด้วยแล้วก็ ที่ใหม่ๆหลายอย่างเลยทั้งอาชีพดำน้ำอะไรแบบนี้มีหมดเลยครับ อ่า ซึ่งผมไปดูมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองนะครับผม เหมืองที่พี่ควีนเขาขุดแล้วผมก็ลงไปไกลแล้วแหละตอนนั้นอ่ะคือในคลิปก็ ไปไกลแล้วแต่ว่า ไฟล์ดันมาเสียก่อนโอเคซึ่งในคลิปนี้เราจะมีแผนทำอะไรดีครับควีน
เราจะไปสำรวจพื้นที่ เพิ่มขึ้น
เพิ่ม อ่าแล้วเราก็จะไปหาหมู่บ้านใหม่ด้วยใช่ไหมเห็นพี่ควีนบอกว่าอยากอยาก
ใช่แล้ว
อยากหาหมู่บ้านใหม่เพื่อแบบเพื่อที่จะทำอะไรอ่ะ นี่
เราจะไปขโมยของ
โอเคเลย โอเคเลย
<laughs>
โอเคนั่นแหละครับคือจุดประสงค์ของพี่ควีนเขาแน่วแน่ครับ โอเคอ่ะแล้วก็นี่ พี่มีอะไรให้หนูด้วยเห็นหนูเมาส์เลย มาเร็วหันมา
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาไป อันนี้ก็คือที่ที่เก็บเข้าตัวหนูแล้วหนูกด E ขึ้นมา มันก็คือถุงมือ หนูกดหนูต้องกดใส่แล้วหนูต้องเอามาเอาไว้ที่ first slot ตรงเนี้ย first slot ตรงเนี้ย แล้วหนูกดคลิกขวา
แล้วไงต่อ
ใช่ มันก็จะใส่ที่มือหนู
ชึบ
ใช่ มันก็จะเป็นเกราะอีกอันนึง ซึ่งมันก็ มันก็จะช่วยเรื่อง damage ด้วยมั้งช่วยเพิ่ม damage เวลาจับอาวุธอะไรแบบเนี้ยใช่ใช่ใช่ มันจะบวก damage เพิ่มขึ้น เวลาเราตีเราก็จะได้ damage เราก็จะเพิ่ม damage ด้วย อ่ะ เราจะไปฝั่งไหนกันดี ในเมื่อเราไปฝั่งนั้นแล้ว พี่อยากลองไอ้ตรงไปตรงเนี้ย ไปตรงที่ที่เรายังไม่ได้เปิดเห็นไหมพวกป่าเห็นไหม พวกป่าตรงเนี้ย ที่เรายังไม่ได้เปิดกันอะเราเราเราจะออกทะเลกันนี่แหละ แล้วเราก็เดินเข้าป่ากัน โอเคปะหรือว่าเราจะเนี่ยเราจะอ้อมอ้อมหมู่บ้านไปตรงเนี้ย อยู่ไหนเนาะ
ได้
ใช่ใช่
แป๊บนึง
เดี๋ยวเราอ้อมกัน ใช่ แล้วก็เอออีกอย่างเลยเราตอนนี้ อ่าหมู่บ้าน ซึ่งอ่ะเรายังไม่ได้แนะนำเลยว่าหมู่บ้านเรามันอยู่ตรงไหนปะซึ่งหมู่บ้านเรามันคือหมู่บ้านที่อยู่ใน ใจกลางของป่าไม้เบิร์ช
Okay.
แล้วก็มันจะเป็นเยื้องๆหุบเขา แล้วก็ตรงนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ ตรงนั้นอ่ะ คือก็ไม่รู้ ซึ่งพี่ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย เดี๋ยวเราหลังจากที่เราสำรวจเสร็จแล้วเราค่อยมาดู ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
หนูขึ้นไปแล้วข้างบนมีหิมะ
ที่ อ่า ก็ใช่ไงก็ข้างบนมันมีหิมะ
ใช่ มีมีบ้านสองสามหลังปะ
โอเค ซึ่งเราอ่ะซึ่งเราเดี๋ยวเราเดินทางออกไปในโซนของอ่ะเราเราก็เดินตามสายที่เราไปหาต้นนั้นแหละ ต้นมะเขือเทศนั่นแหละใช่เดี๋ยวเราก็ออกทะเลกัน ซึ่ง mod pack เนี่ยผมบอกเลยเลยว่ามันมัน co กับเอ่อมันมี mod pack หนึ่งที่ชื่อว่า Alex Mob ใช่ พี่ควีนซึ่ง Alex Mob เนี่ย mod Alex Mob เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้เลยว่ามันเป็น mod ที่
มันจะเพิ่มสัตว์ต่างๆเข้ามาก็อย่างเช่นพวกเนี่ยปลาอันปลาดุกอะไรเงี้ยปลาดุกก็คือ catfish เนาะใช่ใช่ปลา catfish พวกหอยอะไรเงี้ย ใช่พวกหอยพวกอะไรแบบเนี้ยเพิ่มมา
โอเคตอนนี้เรามาถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อย เราจะหลุดอีกไหมพี่ควีน คิดว่า
<laughs> ไม่น่านะ
นี่ไงนี่คือล็อบสเตอร์ ซึ่งเราก็มันก็เป็นอาหารแต่ว่าเราอย่าเพิ่งเอาดีกว่า อืมครั้งที่แล้วเราเราไปฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายใช่ไหมเราลองมาไปฝั่งขวาดูโอเค ฝั่งขวาเหมือนจะเป็นมันจะเป็นโซนอะไรสักอย่างแล้วมันคืออะไรอะข้างในป่านั่นนะ คุณเห็นปะใน
เห็น
คืออะไรเอ๊ะ
ทำไมสีน่ากลัวจัง
อ๋อไอ้นกเวนนี่ไปถอย นกเวนนี่แมว ไม่เอาไม่เอาไม่เอานกนี่มันขโมยของเรา จะชอบขโมยของเรา เฮ้ยดูป่าข้างข้างๆเราดิ
กลัว
อ่า ดูมีอะไรโอ้โห
เออ อุ้ยมีพ่อมดด้วย
อะไรวะนี่
เห็นไหมนะ
เห็นแต่ข้างหน้าเราเนี่ยหนูรู้ดิ อะไรไม่
ไม่ชอบไอ้พื้นสีม่วงๆเลยอะ
ใช่มันมันที่จริงมันที่จริงมันก็ไม่ใช่พิษหรอกมันก็คือเลนมันก็คือ
เห็นไหม มันก็อืม
ตอนนี้เราอยู่ในริเวอร์เราอยู่ใน หนองแม่น้ำตรงนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบโขดหินอะไรใหญ่ๆเลยอ่ะ
อืม
จะมีอะไรมันจะมีสัตว์ประหลาดไหมอ่ะ เฮ้ยแต่มีวัว
เฮ้ยอะไรอ่ะเออใช่มันมีวัว
เออ เนี่ยตรงนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองสำรวจกันตรงนี้กัน
ลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยอะไรนี่แป๊บนึงนะ คืออะไรอ่ะ ตรงนี้มัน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 ตรงนี้ก่อน คืออะไรอ่ะ มันบอกว่าไปอีกสามพันบล็อกคือคือไปตรงนี้อีกสามพันบล็อก แล้วก็ไปตรงนี้อีกพัน พันเก้าร้อยบล็อกคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะใครใครที่รู้เกี่ยวกับเรื่องมอดตัวนี้ก็
ต้องลอง
คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิป เนาะก็จะได้แบบเออเอามาปรับใช้มานั้นแต่แต่มัน มันดูเป็นที่แบบ มันเป็นโขดหินอะไม่น่ากลัวมันเหมือนในมันเหมือนในอะไรนะมันเหมือนใน Lion King ปะ ไม่สนใจเลยว่า Lion King หรือแม่ Lion King เขา พลาดอย่างเดียวเลย เยี่ยมจริง
วัวเท่านั้น
ใช่
รอก่อน
แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ
เพื่อ
เหมือนเป็นแบบโขดหินอะไรสักอย่าง มือหนูเก็บไว้ด้วยนะเผื่อแบบข้างหน้าเราจะได้มาหาวัวไปเลี้ยงไง ใช่ซึ่งมันขนวัวผ่านเรือได้แต่ตรงนี้อ่ะมันก็คงยังเป็นปริศนาต่อไป ใช่ว่ามันคืออะไรไม่แน่ว่าอาจจะเป็นป้ายของหมู่บ้านก็ได้แต่เราไม่น่าจะเสี่ยงนะ
เป็นหมู่บ้านเรากับ หมู่บ้านนู้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับหมู่บ้านนั้นมันสามพันกว่าบล็อกเลยแต่ว่าพี่ว่าเรารีบเรารีบออกก่อนดีกว่า เนี่ยรู้สึกว่าไหนเห็นปะน้ำทะเลมันมันแข็งอะตรงตอนที่เรามายังมันยังไม่แข็งเลยอะ
เออใช่
เดี๋ยวเราต้องรีบออกแล้ว
พี่พี่ต้องหันหลังให้หนูน่ะพอได้ละ
ขึ้นได้
เออใช่มันกำลังจะแข็ง ขนลุก
shader มันสวยมากเลยครับ shade shader ของ modpack นี้บอกเลยว่าแบบแจ่ม
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไรข้าวอ๋อแป๊บนึงรีบตีก่อน อ้าว
ไม่ใช่
ข้างหน้าไหนอะ
ไม่มีอะไรมันคือเต่าหรือเปล่า
ตอนนี้เราเราก็ออกทะเลเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมเกาะก็ได้เดี๋ยวเราลองอ้อมแล้วหาที่ขึ้นได้แล้วเราก็ไม่ได้เอาเตียงมาด้วยแล้วเราไม่มีเตียงที่มันเป็นแคมป์ด้วยตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นร่องเขาลึกด้วยนะ
เออ
ดึกแล้วอ่ะมันมีอะไรตอดตอดเรือเราปะเนี่ยเดี๋ยวเราหาที่ขึ้นกันก่อนแป๊บนึง หาที่ขึ้นกันก่อน
อุ้ยสลามสลาม
ไหนสลามอ่ะ
อยู่ใต้เรือขับเลยขับเลย
สลามหรือไอ้โลมาหรือเปล่า
ใช่มันคือสลาม
คือสลามเลยใช่ไหมไม่ใช่ฉลามใช่ไหม
สลาม
แต่มันไม่มีที่ขึ้นเลยอ่ะมันเหมือนแบบเป็นโขดหินโอ้โหเพียบเลยข้าง
นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยสลามเต็มเลย
ข้าง มันไม่ใช่ฉลามมันคือโลมาหนู
ใช่เหรอ
คือโลมาครับมันคือโลมามันใช่ใช่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนเป็นหมู่บ้านเลย ใช่ปะหมู่บ้านปะหรือยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่ยังไม่เห็นมี
มันมัน
เอ้ยมีหมี โหน่ากลัวมาก
ไม่คือมันคืออะไรอ่ะแต่ทำไมมันแบบมีไฟ
มันไม่ใช่หมู่บ้าน
คือในแมปนี่มันมีไฟอ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อนก็ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาตัวด้วยนะ
โอ้ย
ใช่มันเป็นไฟมันมีนู่นมีนี่มันเหมือนแบบแบบเป็นแท่นซูลูอะไรทุกอย่างเลยอ่ะ เนี่ยมีแท่น
พี่อย่าเดินไปไกล
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 เฮ้ยเจอ skeleton มัน
โอ้ย
โอเค
พี่ซอมบี้
ใช่ใช่ตีก่อนตีก่อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เราต้องหาที่นอน
เราไม่มีอะดิเราไม่ได้เอาพกมาโอ้ยสองตัวสองตัวสองตัวตรงพี่ตรงพี่สองตัวตรงพี่สองตัว
โอ้ตรงหนูก็สองตัว
ช่วยหนูก่อนของหนูมันตัวเบาของพี่มัน skeleton สองตัวเลยระวังระวังระวัง
หนูซอมบี้เอง
ใช่ อ๋อ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมไปนึงนะระวังข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแมงมุม โอเค
โอ้ยสองตัว พี่สามตัววิ่ง
ถอยมาก่อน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 
วิ่ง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 
เราลงน้ำก็ไม่ได้อะตอนเนี้ยเราต้องรอให้เช้าอย่างเดียวเลย ตาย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  ว่าเราลงเรือกันก่อนไหมลงเรือกันก่อนดีกว่า
ใช่
พี่เจอแม่มดด้วย ไหวไม่ไหวไม่ไหวเรือเราอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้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 
เนี่ยลงไป
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเราไม่เราไม่เข้าแบบกลางมหาสมุทรแน่นอนเลย เพราะว่าถ้าข้ามไปนู่นก็คือมันก็คือบ้านเราเลยแหละแต่เราจะเสี่ยงปะล่ะ เสี่ยงก็ได้อะ ตรงยาว
เฮ้ยข้างเดี๋ยวระวังไอ้ตัวม่วงๆนะ
ไอ้มะม่วงมันมันเห็นเราแล้ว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 
หนูบอกแล้ว
เห็นแล้วมันเห็นเราแล้วแต่มันไม่ทันเราหรอก เรือเราไวทันมันไม่ทันมันไม่ทัน
ไม่ทันเลยอยู่ที่ตูดนี่
ไหน
นี่อยู่ที่ตูดแล้วนี่
วาย
มันไม่มาละน่าจะสุดเขตมันละ
อืม เอ้ยอะไรอะข้างหน้าคืออะไรอะ อ่ะมันเหมือนเป็นประตูเลยอะใช่ไหม เฮ้ยอะไรนี่ อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นบันไดลงไปพี่
วายแต่ข้างในนั้นมันเป็นคือมันคือ villager อะ villager villager อะไรอ่ะมันเป็นดันมันเป็นบ้านของ villager แน่นอนเลยตรงนี้
อ๋อไอ้หน้าเทาๆนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เราจะ loot ไหมเราจะ loot ของมันเลยไหม
อืม
แต่โอ้โหแต่ดูแต่ดูนะคือมันลึก
เฮ้ยฝนตกอีก
เราต้องรีบเราต้องรีบรีบไปโอ้โหป่าชน ผมว่าพายุคงไม่พัดเราแบบ จมทะเลนะคงไม่มีปลาเรืองแสงด้วยนะก็จำไม่ผิด ไม่ใช่เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เรือปะ
เรือเรือเรืออะไรแต่มันมี
เรือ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 
ไม่ใช่เรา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 พักที่เรือก่อนก็ได้แต่ว่ามันมีปลามันมีพวกปลาเรือง
เออแต่มันมีปลาไอ้นี่อยู่ข้างๆอ่ะ
อ่า แต่มันก็ตามตูดเราด้วยใช่ปะหนูดูให้หน่อย
ไม่ตามไม่ตาม มันมีที่ให้นอนไหมเรือเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่เราก็ ใส่ขึ้นได้
ไม่ได้หรอ
ขึ้นได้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  ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนจะได้พักกัน
พี่เดินไปหน่อยสิ
มันเดินติดแล้วนะ ไม่หนูเดินหนูต้องเดินขยับขยับมาฝั่งขวาขยับมา กดย่อลงมาด้วยเออ หลบก่อน
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ปล่อยก่อน รูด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 ได้เวลารูด พี่เจอเบ็ดชั้นดีด้วยหนู ดูดิเบ็ดแบบ enchant อะหนูดูดิ unbreaking โอ้ ไหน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 ก็ unbreaking แล้วล่ะไหนไหนก็ unbreaking แล้วเราก็ breaking บ้างดิ เฮ้ยหนูดูดิ หนูดูตัวนั้นดิ
Hello.
ดูไอ้พวกไอ้พวกนั้นเลยไอ้พวกปลาเรืองแสงอะนู่นอะ
น่ากลัว
อืม น่ากลัว ตกใจหมดเลย โอเคปะเดี๋ยวพี่ว่าเรากลับกันก่อนดีกว่า
กลับเลยเหรอเช้าแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ เรากลับไปเรากลับไปตั้งหลักก่อนเพราะว่าตอนนี้เราแบบมาแบบเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยกดคลิกขวาก็เลยกดชิปด้วยกดอยู่กดย่อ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 มากระโดดลง
โอ้ย
คลิกขวาขึ้นอ่า
ช่วยด้วย
โอเคไป น่าจะมีของ
มันคือแพอันเดิมปะ
ไม่ไม่แผนใหม่ครับ เพราะเรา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 ยังไม่ได้เคยมาสำรวจตรงนี้เลย
อ๋ออันนั้นมันมีไอ้นั่น มันอาจจะเป็นทางผ่านของเราก็ได้
อุ้ยกุ้งล็อบสเตอร์เต็มเลยพวกกุ้งล็อบสเตอร์พวกนี้ แล้วก็มีปลาปักเป้าอ่ะ กินไหม พี่อยากลองตกไอ้ปลานี่ขึ้นมาจังเลย
เดี๋ยวมันก็บินขึ้นมาเกยตื้นตายไอตัวเนี้ย ตอนหนูไปเก็บมา ไปเถอะ หนูขอลงขวามือนี้ได้ไหม
ขอมือไหนอะ ตรงนี้เหรอ
เนี่ย ใช่
ได้ได้ได้ดิ จะไปไหนอะ
พี่ไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไรอะ
หนูจะไปจัดการเอง
เอาไว้ไปเลี้ยงด้วยสิอุ้มไปเลี้ยงอะแต่ว่ามันก็ไกลจากบ้านเราโหอยู่นะเป็น พันกว่าบล็อกเลยอะ ถึงปะวะ สามร้อยกว่าบล็อกอะ
นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้เอง
สามร้อยบล็อกไงเนี่ยเราแค่เราเลาะเราเลาะเนี่ยไปเนี่ยก็ข้ามป่าได้แล้ว
นี่ไง เอาตัวสีขาวไป เรามีสีดำละ อุ้ย หมูดำ หมูดำ
หมูดำเก็บเอาไว้นี่เอาเก็บไว้เก็บไว้เอาไปด้วยเอาไปด้วย คุโรบุตะเหรอ หมูดำแบบคุโรบุตะแล้ว
ใช่คุโรบุตะ หนูจับเอง
เรามาดู เรามาดูความแบบ
อุ้ย ทำไมอ่ะ
มาดูความที่แบบเขาแบบ เป็นโจรนะครับ มานี่พี่มีวิธีเดี๋ยวพี่เอากลับเอง
เอาแล้วพี่เอากลับได้อ่ะ
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอาพี่ก็เดินไง
หนูเดินได้นิดเดียวเอง
โอเคเดินไปงั้น เดินตามแผนที่ไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาหมูอีกตัวไปก็ก็ได้โอ้แต่ของพี่เต็มเลยอะแป๊บนึงนะอ่าฉันเจอ
ไม่ใช่เรื่องยากเลยการมีเรือสองอัน
ใช่แล้วก็ครับ นี่หนูต้องทำแบบนี้ ไอ้หนูที่จริงมันทำแบบนี้ได้นะหนูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันทำได้หนูไม่ต้องอันนั้น
แป๊บนึง
หนูอุ้มหนูอุ้มหมูมาก่อนหนูอุ้มหมูมาก่อนเอ้ย ความรู้ใหม่ อุ้มหมูแล้วกดคลิกขวาขึ้นที่เรือเลย เออ เดินทางสะดวกครับนี่แหละโอเคเลย
แล้วไหนบอกว่าอุ้มไม่ได้
ตอนแรกนึกว่ามันจะอุ้มไม่ได้ไง อุ้มได้เฉยเลยงงอ่ะพี่ก็ยังงงอยู่เหมือนกันเนี่ย เอ้ย อุ้มได้เฉยเลยดูดิ จะได้ขึ้นง่าย เอ๊บ เดินขึ้นมา อ้อมมานี่ เข้าไปโอเค
พี่เปิดให้หน่อยดิ
ออกมา สวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แล้ว แล้วมาทำอะไรในนี้อ่ะ
เออ แล้วคุณพี่เขาไปทำอะไรในนั้นนะออกมา ให้เดี๋ยวพี่มีวิธีพี่มีวิธีอยู่
อุ้ย มาหมดแล้ว
ไม่ไม่หนูอุ้มหนูอุ้มเอาหนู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 
อุ้ย หนูลืมเปิดโหมดด้วยนี่
ต้องถือปกติหนูต้องถือปกติแป๊บนึง ถ้าพี่แกเขาก็ออกมาไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะ ออกไปหมดแล้วออกไปหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย อันนี้เลย ไอ้พวก เค เอฟ ซี หิว พี่ก็มีวิธีอยู่ในการจัดการกับพี่เขานะแป๊บนึงนะขอโทษนะครับแต่ไม่อยากทำอ่ะออกมาได้มั้งพี่ขุดเองหนูเอาเอามาเก็บบล็อกวางหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บเดี๋ยวพี่เก็บพวกนี้เดี๋ยวบล็อกไปบ้างหน่อยหนูเอาบล็อกไปบ้างหน่อย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพักไปก่อนเนาะเนื่องจากแบบน่าจะไม่ไหวกันแล้วตอนนี้ผมแบบผมเล่นแบบยันเช้าเลยคือแบบหนักมากหนักมากบอกเลยว่าหนักมากสำหรับ ปีนี้ก็คือแบบอัดตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ดึกอะยันเช้าอะตอนเนี้ยคือข้างนอกตอนนี้คือเช้าแล้วใช่แปดเก้าโมงแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อสิ่งที่ น้องควีนเนี่ยได้ก็คือหมู่บ้านใหม่เราหาไม่เจอแต่ว่าเราไปเจอเป็นอะไรนะเป็นรังโจรเนาะรังของพีเรเจอร์ใช่แต่ใน อี พี หน้าอาจจะมีการไปบุกแต่แต่ว่าเราต้องเตรียมการก่อน สำหรับส่วนที่เราจะไปบุกนั้นก็คือให้เป็นเป็นส่วนของ อี พี หน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้โอเคผมกับน้องควีนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเชียร์
บ๊ายบาย
โอ้โอ้อีกแล้ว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  บ๊ายบายบ๊ายบาย